คลั่งรักแค่ไหนถามใจดู ตงตงจัดพลุชุดใหญ่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้เบสความหวานไม่มีตกสักขีดจริงๆสำหรับหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรแฟนหนุ่มของสาวสวยเบสรักวนีลูกนักมวยดังสมรักคำสิงห์ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พคที่ผ่านมาตรงกับวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีงานนี้แฟนหนุ่มขอจัดเต็มด้วยการตั้งใจทยอยมอบของขวัญให้ถึงสามชิ้นประเดิมด้วยคลิปร้องเพลงจากหนุ่มกะลานักร้องในดวงใจฝ่ายหญิงที่อัดคลิปร้องเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้วมาให้ก่อนจะหัวร้อนต่อเพราะของขวัญชิ้นที่สองที่ตั้งใจสั่งตุ๊กตามาให้แฟนสาวแต่กลับถูกแม่ค้าออนไลน์โกงและเชิดเงินร่วมหมื่นบาทไปแล้วจนต้องเข้าแจ้งความเอาผิดต่อไปแต่ล่าสุดวันนี้ สามสิบ พคสองห้าหกสี่ ในอินสตาแกรมของตงตงได้ลงภาพความหวานของการมอบของขวัญชิ้นที่สามซึ่งเป็นชิ้นสุดท้ายให้แฟนสาวด้วยการเหมาดอกไม้ไฟชุดใหญ่จุดให้ชมอย่างสวยงามตระการตาพร้อมระบุว่าและนี่ก็คือของขวัญชิ้นสุดท้ายของวันเกิดหนูพี่รักหนูนะงานนี้สาวเบสทั้งยิ้มทั้งอึ้งกับความเล่นใหญ่ของแฟนจนลงแคปชั่นสั้นๆว่าไม่รู้จะพูดจะเขียนอะไรนอกจากหนูรักพี่อ้าวหวานเยิ้มคลั่งรักกันไปมาแบบนี้แฟนคลับใจละลายตามไม่ทันแล้ว